สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิป สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัดสมาชิกเพื่อนบ้านของเราสปป.ลาวทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณ สำหรับท่านใดที่เข้ามากดติดตามรับฟังช่องแม่หมอนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาส่องวงจรวิบากกรรม ที่จะทำให้ศัตรูผู้คิดร้าย คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย เมื่อเขาเจอกรรมเหล่านี้ เขาจะรู้สึกเข็ดหลาบนะคะ เรามาดูกันว่ากรรมใดที่เขาจะได้เจอ และทำให้เขารู้สึกเข็ดหลาบ และสำนึกผิดนะคะ ลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณถ้าคุณรู้นะคะ Sagittarius ราศีดวงชาวธาตุไฟ อควาเรียสราศีกุมธาตุลม เนปจูนธาตุดิน พฤษภกรรมกร ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกรรมกร วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แคปริคอนราศีมังกรธาตุดินค่ะ แล้วก็แอรีราศีเมษธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ และศัตรูผู้คิดร้าย คิดไม่ดี ทำไม่ดีกับคุณมี 9 26 11 24 10 21 1 และ 13 มาดูซิว่า ศัตรูที่คิดร้ายแล้วก็คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ เขา นะเป็นกลุ่มคนที่ทำอะไรไว้กับคุณแล้วบ้าง พฤติกรรมของเขานะคะ หนึ่งคนอาจจะมีหลายๆพฤติกรรมหลายๆการกระทำที่ทำกับคุณ หรือว่า อาจจะมีหลายๆคนหลายๆพฤติกรรมนะคะ เรามาดูสิว่าพลังงานของศัตรูผู้คิดร้ายเนี่ย มีกลุ่มคนแบบไหนบ้าง เขาทำอะไรกับคุณไว้บ้าง กลุ่มคนที่เป็นศัตรูแล้วก็คิดร้ายทำร้ายคุณนะคะ พลังงานที่หนึ่ง กลุ่มคนที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกเสียใจ หรือว่านะคะมีเรื่องของ เกี่ยวข้องกับ การตัดสิน การพิพากษานะชะตากรรมวิบากกรรมต่างๆนะคนที่ทำให้คุณเสียใจทุกข์ใจไม่สบายใจนะต้องเจอเหตุการณ์ต้องเจอเรื่องราวนะคะเหนื่อยยากลำบากนะอาจจะเป็นความรักก็ได้ คนรักเก่าความรักเก่านะคะเพื่อนเก่าสังคมเก่าๆนะเขาเหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะเขาเหมือนเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ นะคะให้ไปสู่เส้นทางที่มันเหมาะสมกับคุณ นะเหมือนชะตากรรมวิบากกรรมนั่นแหละนะคะ นำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน เมื่อคุณเจอวิบากกรรมโดนเขากระทำแล้ว นะคนเหล่านี้เขาก็มีวิบากกรรมที่เขาจะต้องรับ ผลกรรมเหล่านั้นด้วยเขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณทุกข์ทรมานใจนะคะเป็นพลังงานเก่าๆเจ้ากรรมนายเวรเก่า นะศัตรูเก่านะคนทางไกล คุณอาจจะไม่ได้เจอหน้าเขาแล้วเพราะว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว The Tower นะคะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับความยุติธรรม นะคนที่คิดร้ายหรือว่าทำไม่ดีกับคุณพูดจาไม่ดีกับคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณทำร้ายหักหลังคุณเอาเปรียบคุณ นะคะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะมีปัญหา Third Party รักสามเศร้า นะคะแล้วก็ทิ้งคุณไป ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากบางคนท่านนะคะแต่งงานมีครอบครัวไปคู่ของคนรัก มีกิ๊กมีความสัมพันธ์อื่นเลือกที่จะไปอยู่ความสัมพันธ์อื่นก็ได้หรือว่าบางคนเจอเพื่อนๆสังคมนะที่ไม่ดีสังคมที่ใส่ร้ายป้ายสี สังคมที่ชอบนินทาสังคมที่ อิจฉานะคะก็จะเป็นพลังงานของคนเหล่านั้น นะจะเจอวิบากกรรมอย่างแรงและต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ว่าใครที่คิดร้ายกับคุณผลกรรมมันสะท้อนย้อนกลับเร็วเพราะว่า The Tower เนี่ยเกิดขึ้นเร็วนะทำคุณวันเนี้ยพรุ่งนี้เขาก็รับกรรมเลยแบบนี้เลย นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลุ่มคนเหล่านี้ ที่เคยคิดร้ายแล้วก็ทำไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะได้รับผลกรรม วิบากกรรมชะตากรรมต่างๆนะคะเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ย เขาจะเจอกับอะไรนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้จะเจอกับสิ่งใดจะเจอกับเหตุการณ์ใดบ้าง วิบากกรรมของกลุ่มคนที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่หนึ่ง จะเป็นกลุ่มไหน The Emperor นะคะเขาจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้จะเป็นพลังงานของคนที่ ชอบใช้อำนาจ นะมีอีโก้ชอบบังคับชอบข่มขู่ นะคะแล้วก็ เหมือนกับ บางคนเป็นท่านนะเป็นสามีเป็นคนรักกัน นะไม่มีความรับผิดชอบ นะต่อครอบครัวสร้างความแตกแยก นะคะ ต่อครอบครัวหรือว่าบางคนท่านนะก็เจอหัวหน้างานที่แบบชอบบังคับ แล้วท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนคนนี้ ก็จะได้รับผลกรรมกับการที่เขาทำกับคุณ ชีวิตของเขาหน้าที่การงานของเขาจะสั่นคลอน เขาจะเจอสังคมเจอเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหัวหน้างานนะคะ ไม่เห็น คุณค่า ไม่เห็นความรู้ความสามารถในตัวของเขา ตัวของเขาแม้จะมีความโดดเด่น มีความเก่ง มีความฉลาด แต่สิ่งที่เขาทำ ผลงานจะไม่โดดเด่น หน้าที่การงานจะไม่โดดเด่น หัวหน้างานผู้คนสังคมรอบข้างนะคะ เรียกว่าเข้าใจเขาผิด นะ มองเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีนะคะ แล้วทำให้ตัวของเขาเนี่ยสำนึกผิดในสิ่งที่เขา ทำกรรมอะไรไว้บ้างนะกับคนอื่น พลังงานของคนคนนี้เหมือนกับว่า เจอวิบากกรรมจริงๆแหละ นะ เจอคนอื่นตัดสิน นะ เจอเพื่อนร่วมงาน เจอหัวหน้างาน เจอสังคมตัดสิน นะคะ ทำดีก็ไม่ได้ดีนะคะ แล้วก็ถูกใส่ร้ายป้ายสี หน้าที่การงานนะก็ต้องเปลี่ยนนะคะ หรือว่าถูกลดถูกเลื่อนตำแหน่งให้ตกต่ำลง นะคะ และกลุ่มที่สอง วิบากกรรมของคนที่เป็นศัตรูคิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ เมื่อครั้งอดีต คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความขยัน มีความพยายามมากๆ กับการที่จะสร้างตัวตน ขยันทำมาหากินนะคะ แต่คุณก็มักที่จะ ถูก ผู้คนเหล่านี้นะคะ เหมือนกับไม่เห็นคุณค่าไง นะ ทำดีก็ไม่ได้ดี อาจจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่แบบเรียกว่าเรียนรู้เก่งฉลาดนะ มีความรู้มีความสามารถ แต่กลับไม่เคยมีผลงาน นะคะ ถูกหัวหน้างาน ถูกสังคม เพื่อนๆนะคะ ไม่ชอบขี้หน้า นะ ขยันแค่ไหน ช่วยเหลือเขาแค่ไหน นะคะ ก็ไม่มีในเรื่องของการสำนึกบุญคุณ หรือว่าเห็นคุณค่า เห็นคุณประโยชน์ในตัวของคุณ หรือว่าบางคนท่านนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบมีความกตัญญูต่อครอบครัวมากๆ เอาใจใส่ดูแลคนในครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้อง แต่ เรียกว่า พ่อแม่นะคะ เลือกที่รักมักที่ชัง นะ เหมือนเป็นลูกที่แบบกตัญญูกับพ่อกับแม่นะคะ แต่พ่อแม่ไม่รักไม่ใส่ใจนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้เหมือน วิบากกรรมของเขาคืออาจจะต้องลำบาก นะคะ ในบั้นปลายชีวิตเนาะ ตัวของคุณก็อาจจะเหมือนรู้แล้วว่า ทำดีแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าความดีเนี่ย ไม่ทำและไม่ช่วยละ อย่างนี้ก็ได้ วงจรวิบากกรรมนะ ที่ทำให้ศัตรูผู้คิดร้าย จะเป็นในเรื่องของความรัก นะความรัก การแต่งงานหรือว่าการใช้ชีวิตคู่ ถ้าหากคุณแต่งงานหรือว่ามีคู่รักคนรัก แล้วความสัมพันธ์เนี่ย มีมือที่สามเข้ามา คนที่เป็นมือที่สาม คนที่เป็นความสัมพันธ์ที่มาทีหลังเนี่ยชีวิตของเขาอ่ะ เหมือนเขาจะต้องเจอวิบากกรรมชะตากรรมเจ้ากรรมนายเวรคือคนรักเก่าของคุณสามีของคุณแฟนของคุณนี่แหละ ที่จะไปสร้างวิบากกรรมให้กับเขา นะคะเขาอาจจะรักกันโดยที่แบบเหมือนเห็นผลประโยชน์นะเอาผลประโยชน์มาบังหน้าแต่จริงๆแล้วไม่ได้รักกันแต่อยู่ด้วยกัน นะแล้วก็ชดใช้วิบากกรรมร่วมกันเหมือนคุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมจากคนรักเก่าเนี่ยนะคะท้ายที่สุดแล้วเขาสองคนเนี่ย จะไปห้ำหั่นกันเองนะคะเขาจะมีปัญหาในเรื่องการเงินนะชีวิต ครอบครัวอยู่กินกันไปแล้วไม่มีความสุขแน่นอนมือที่สามที่แย่งชิงคนรักของคุณไปนะศัตรูของคุณเนี่ยและ พลังงานของคนที่ ทำร้ายคุณ ให้คุณนะคะต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ รู้สึกว่า เมื่อเขา เป็นเหมือนคนที่บีบบังคับให้คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือความสำเร็จ นะคะถ้าแบบคุณอยู่ที่เดิมเนี่ยคุณอาจจะไม่มีชื่อเสียง คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ นะแต่ถ้าคุณไปเริ่มต้นใหม่ มันจะมีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณคุณจะได้รับโอกาสดีๆ นะคะเหมือนอยู่ผิดที่10 ปีก็ไม่รวยอยู่ผิดที่นะคะความดีก็ไม่เกิด ฉะนั้นเมื่อตัวของคุณเนี่ยถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปอยู่สถานที่ใหม่ คุณจะได้รับความรักความเมตตาความเอาใจใส่ นะจากคนที่เมตตาคุณนะคะเปลี่ยนที่แล้วมันดีอ่ะเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยชีวิตดีขึ้นเดอะซัน1เหรียญ นะคะ ส่วนคนที่ทำร้ายคุณนะคะเขาก็เจอวิบากกรรมเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เขาทำนะคะเขาทำดีสังคมก็ชื่นชมเขา เขาทำไม่ดีนะคะท้ายที่สุดแล้วอ่ะชีวิตของเขาก็ต้องเหมือนกับว่า แม้เขาจะเก่งหรือว่ามีความรู้ความสามารถแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะ โดดเด่นโด่งดังได้ดีไปกว่าเดิมเพราะว่าจิตใจของเขา คิดลบมีอคตินะคะชอบเอาชนะ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นผลงานนะคะก็จะมีคนที่มาอิจฉาเขาเหมือนกัน นะฉะนั้นคนที่เขาอิจฉาคุณคนที่เขากลั่นแกล้งคุณในหน้าที่การงาน ต้องการชิงดีชิงเด่นผลงานเอาชนะคุณเนี่ย เขาก็จะโดนคนนิสัยเดียวกันแบบเขาเนี่ยแหละ กระทำเขานะคะหรือว่าแข่งขันกับเขาหรือว่าแย่งชิงผลงานนะคะขัดขวาง ชีวิตการทำงานของเขาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของเขาเลื่อยขาเก้าอี้เขานะคะก็ต้องเจอเหมือนกัน และวิบากกรรมของศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณเนี่ย หากคุณนิ่งนะคะคุณไม่ได้สนใจอะไรคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ นะคุณตั้งใจโฟกัสนะคะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปแก้ไขหรือว่าไปทำอะไร เรียกว่าใช้ชีวิตให้มีความสุข นะแล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณชีวิตของคนเราเนี่ยนะมีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ นะเมื่อเจอความทุกข์ก็ต้องเหมือนกับว่า ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะและ หาโอกาสหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ปัญหานะใช้ชีวิตไป นะยอมรับไป และเมื่อพ้นวิบากกรรมพ้นทุกข์ต่างๆพ้นปัญหาต่างๆแล้ว ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ วิบากกรรมของศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณเนี่ย เขาจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือน เขาไม่มีความสามารถไม่มีความโดดเด่น นะคะ ไม่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างรายได้อาชีพต่างๆหรือว่านะคะผู้คนไม่สรรเสริญยกย่องเขา สิ่งที่เขารู้สึกนะคะต่อคุณก็คือการที่ตัวของคุณเนี่ยโดดเด่น ประสบความสำเร็จนะคะมีชื่อเสียงมีเงินมีทองก็เลย นะคะจิตใจของคนเราเนี่ยพอมันเหมือนกับมันไม่ปล่อยวาง มันจะเกิดอคติ มันจะมีความรู้สึกไม่ชอบ อิจฉาหมั่นไส้อยากเป็นอยากได้อยากเด่นอยากดังเหมือนใครคนนั้น แล้วพอทำแล้วทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ นะก็เกิดนะความคิดที่แบบอยากจะไปกลั่นแกล้งเขาอยากจะไปขัดขวางเขาอยากจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยพบเจอกับปัญหาไง มันเกิดในเรื่องของความคิดลบๆนะความรู้สึกแย่ๆนะความต้องการอยากได้อะนี่แหละนะคะความอยากเอาชนะนี่แหละนะเขาไม่รู้จักระงับยับยั้งชั่งใจ ก็เลยเป็นเหตุจูงใจให้คนเหล่านี้ เหมือนควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ นะคะแล้วก็ใช้ ความต้องการของตัวเองนะใช้ความอยากได้ของตัวเองเนี่ยไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่น สร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นนะคะคืออยากได้อยากเด่นอยากเป็นอยากดีอยากดังอยากประสบความสำเร็จนะคะกิเลสมันเยอะ กิเลสมันครอบงำนะก็เกิดความทุกข์พอเกิดความทุกข์ก็หาทางออก โดยการที่ไปบั่นทอนชีวิตของคนอื่นไปอิจฉาคนอื่น นะไปนินทาไปใส่ร้ายไปอยากได้เหมือนเขาแล้วก็ทำไม่ได้ นะคะ เห็นเขาทำได้ แต่ตัวเองทำไม่ได้ มันก็เกิดกิเลส มันก็เกิดความที่แบบอยากขัดขวาง นะคะ เกิดความรู้สึกเห็นแก่ตัว นะคะ หาทางออกระบายความรู้สึกของตัวเอง สร้างปัญหาให้กับคนอื่นนะ ท้ายที่สุดแล้วคนเหล่านี้ จิตใจของเขาอ่ะมันหมกมุ่น จิตใจของเขาคือแบบเรียกว่ามีอคตินะคะ ไม่ว่าเขาคิดจะทำอะไร นะ อยากจะเป็นอะไร อยากจะทำอะไร อยากประสบความสำเร็จ แต่ทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเป็นคนไม่เปิดใจ ไม่เปิดใจเรียนรู้ ไม่ศึกษาหาความรู้ นะคะ ชีวิตก็ย่ำอยู่กับที่ ชีวิตไม่มีทางประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ มีในเรื่องของการคิดร้าย แล้วก็มีในวิบากกรรมที่เขาจะต้องเจอ สิ่งที่เขาต้องเจอ เขาทำอะไรเขาก็ได้แบบนั้น เขาคิดแบบไหนเขาก็ได้แบบนั้น ชีวิตเขาก็ย่ำอยู่แต่ความคิดและความรู้สึกของตัวเขาเอง ไม่ไปไหน ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีความสุข หมกมุ่นนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ กับทุกๆวันขอบคุณรายการติดตามค่ะ